มาหอดแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะก่อนเด้อ <laughs> ว่าจะว่าไทยที่มือนี่นี้จริงบ่ว่าจะว่าไทยแต่ว่า เอามาเห็นเพิ่นรับเพิ่นว่าเพิ่นใส่ดีขึ้นก็ดีอีหลีเราเสมเห็นหน้าเพิ่นก็เลยว่าเอาแล้วมันเราใส่ครีมมาบ่เนี่ยหมดตึกสุดแรกเนาะ บ่ได้เกินจริงแล้วค่ะแต่ว่าบ่เป็นขาวเวอร์กับหวังอลังการปานนั้นดอกแฮงบ่มักรีวิวอยู่แต่ว่ามื้อนี้สิมาหาให้เบิ่งจริงอีหลีเนี่ยค่ะเอามาส่งเพิ่นพร้อมมื้อนี่ ของคุณพี่อาจจะจากสุดก็หลายอยู่
พี่แพ้ พี่แพ้ นะ
ตัวที่เพิ่นใส่นะคะยังเป็นตัวโปรเก่า สาวเสื่อมก็จะเมิดโปรเดือนนี้นะคะโปรเดือนนี้ก็คือเมิดละราคานี่ก็ เอาว่าเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยฟังว่ามันจะปรับขึ้นราคาเท่าไหร่เพราะว่าขนาดครีมขนาดเซรั่มเนาะค่ะเพราะว่ามันใส่ดี
ไอ้ถึงแล้วแพงขึ้น
ใส่ดีใส่สบอกใส่สบู่ขึ้นนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แพงขึ้นหลายหรอกค่ะขึ้นนิดๆหน่อยๆ หันแต่ว่าก็ยังคุ้มอยู่คือเก่านะคะพี่น้องรู้แต่ว่าหรืออาจจะบ่ขึ้นก็บ่รู้นะคะก็แล้วแต่
เอา
<laughs> แต่ว่ามันมีตกปรับขึ้นอยู่ล่ะเพราะว่าวัตถุดิบมันที่แน่ๆเลยอหย่างรู้ว่าว่ามันขึ้นหลายน่ะคือทองคำนะคะ ทองคำที่นี่เนี่ยขึ้นอีหลีเด้พี่น้องไม่ได้ว่าบ้าเด้ทองคำขึ้นมานี่ก็เลยทางเจ้าของแบรนด์มันก็เลยว่าขอปรับราคา สาวเสมอขายราคาเก่าก็ได้แต่ว่ามันก็บ่ได้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะอืม นี่สบู่ทองคำนะคะชิ้นแรกเนี่ยพี่น้องสบู่ทองคำผสมน้ำผึ้งนั่นนะคะตัวนี้ก็ซอยลดกระฝ้าจุดด่างดำพวกเซลล์ผิวพวกอีหยังถูกายถูโตถูหยังกระถูรสค่ะแน่นๆเก้าสิบกรัมเนาะ มึงว่าจะฝ่าไปกลัวไกลแล้วก็ไปเซรั่มนะคะเซรั่มทองคำคือกันเนี่ยตัวนี้สูตรมันคล้ายๆกันแต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าจะล้อยังก็หลัง จะล้อผิวไปมันไปก้อนเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นครีมปรับสภาพ อันนี้เซตเก้าเขาจะแถมเป็นแต้มฝ้าให้ด้วยค่ะ
มัน มาแล้วเปลี่ยนเป็น
เฮ้ยว่าเป็นแต้มฝ้าเปล่าผิดครีมกันแดดผสมใบ
มาฟังอีกเพลงหนึ่ง
รองพื้นเนาะค่ะตัวนี้
นานนาน
หรือว่าพี่น้องที่ท่านเด็กที่ว่ามันเป็นฝ้ามันก็ใส่ถือคือเด้เขาอายุไก่ไม่ได้มารีวิวมื่อนี้ก็เลยพาพี่น้องมารีวิว บ้านอีหลี เอา
<laughs> มันจะเฝ้ามันเฝ้า
เดี๋ยวก็ถามแล้วกันนะจะให้เราแล้วเนี่ยหนึ่ง สองสามคุณพี่จะเอาซองสุดมาจ้า
จ้า
ว่าผัวออกไส้มันนะเถอะ
เอ้ยผัวก็ออกซอยคุณเด้อนี่เด้อค่ะ
เป็นยังไงดีคืนนี้ดีป่ะเนาะ
ดีขึ้นแล้วจ้าจากหน้าแดงๆกับหน้าบ่แดงนะนะตากแดด
บ่แดงดิเห็นบ่อีหลีเด้อ
แล้วก็แล้วก็ขายของทอดไก่เฮ็ดกับข้าวขายอยู่
<laughs>
ที่เสาเสริมนั่นล่ะแต่ก่อนมันหนา
เนาะ เพราะว่าเขาบางที่เขาใส่ครีมเขาจะรู้สึกว่าเขาฝ้าวหน้าขาว ซึ่งเจ้าของก็ไม่อยากได้ดอกก็อยากขาวอยู่คันเป็นว่ามีงานด่วนเสียแต่ว่าอันนี้เขาก็ไม่ได้เป็นอย่างคันคันหาครีมที่ว่าบ่ขาวเร็วแต่ว่ามันให้ติหนาวอยู่ได้โดนเอาแบบนั้นดีกว่า
แม่น
ถ้าแล้วมันบ่แดงนะนะมันค่อยอยู่
สินะ จ้า
แม่นมันบ่
ได้โดน
เมน
แดง
เนี่ยพอแดงพอแบบนั่นบริษัทตากแดดน่ะเพราะว่าบ่เป็นคนแพงน่ะคนหวย
แล้ว แต่ผู้ที่ผู้ที่เคยโดนโดนเห็นกันเทื่อนึงเขาว่าโอ๊ยหน้าอีหยังคือทรงไข้ขึ้นคือบ่แดงนั่นนะ
เออแต่ว่าก็บ่แดงแล้วกับอันนี้ ตรงนี้มันก็จะค่อยจางไปเขาก็ค่อยรักษาไปเป็นบ้านละเนาะ
โอ๊ยมันมาอยู่น้ำเฮาโดนแล้วเสื้อที่มันออกอะมันคอยออกนะ
ถ้ามันบ่แดงมันก็บ่เห็นเด้แต่ว่าของเราหนักแบบเห็นความแตกต่างอยู่เนาะ
คุณ
อืม
นั่นเห็นเร็ว
เราผิวแห้งกว่าแน่นอน
โอ้ยอันนั้นเด็กน้อยนี่ผู้เฒ่า
แต่ว่าเราก็ถือว่ามันบ่แต่ว่าหน้าเราน่ะถือว่าเป็นคนผิวมันเด้ แต่ว่าถ้าส่วนไหนเห็นว่าขาวจั่วเลยเนี่ยเขาก็รอรักษาไปตรงนี้ไปอีกอย่างเซรั่มมาหาหลายๆแล้วจะตรงจึงจะ
น้องปลา
ก็ดีขึ้นเนาะ ตะกี้บ่เคยรู้ดอกเซรั่มคือหยังว่าบ่มักบ่มักเสริมสวยอยู่แล้วซึ่งวันนี้ทาแล้วมันดีขึ้นเขาก็อยากทาได้บัดนี้พี่น้อง คุณพี่เอาไปสองสุดแล้วบ่จ้า
แม่นจ้ะมันมันขาวขึ้นเนาะผัวออกต้อยสุดหนึง
พอดีพอดีว่าจะหลอกไส้
มึงรู้ป่ะเนี่ยแม่ค้าหรือว่าถุงไม้อีหลีเออ
แต่ตะกร้ารถเมือง
มิเตอร์เอเอบอกว่ายังก็เอาเอามาเพื่อเพื่อนในปัจจุบันบางคนมันก็อยากได้ก็เลยเอามาหลายมัน แล้วก็จะไปส่งบ้านเธออีกเนาะเห็นปะล่ะเดี๋ยวให้คุณพี่เพิ่นก็ดีอยู่เนาะจ้ามาเธอหน้าแบบ จั่วเลยแบบหนาว เอาตัวแต่มันจังสิกับพอแล้วเนี่ยเนาะพอไม่ได้หาแป้งกับพอเรากี่ขั้นหาแป้ง
แม่น
บอกว่าเพิ่นพร้อมเพิ่นมีรถยนต์เท่าหนาเพิ่นสิบ่ได้มาอันนี้ยากเพิ่นสิไปเอา
อืม
อืม
มองรถ
อยู่ไปเอาฮอดอยู่ไปเอาฮอดบ้านพุ่นละเนี่ย
เดือนหน้า เพิ่นมีรถยนต์กับไปเอาฮอดบ้านไปเก็บเฮ็ดกับไปน้ำกันละบัดน่ะเนาะรถบ่พอกับไปอัดอยู่บัดละบันไฟพร้อม เดี๋ยวที่ตุงเห็นเราก็ได้แบบมันบ่ลงกันลืม
เป็นหยัง
น้องก็จะพาเขาไปหาเงินหาคำ
ซื้อไปเอาถุงหิ้วมาให้เราใส่ยายยุ่น
ยายพี่เป็นกันนะคะ
มันยังไปตากแดดอยู่บนมือ
<laughs> อ่ะเนาะเนี่ย แล้วว่ามื้อนี้เราไปตากแดดอยู่หมดมือถ้าปกติก้อนใส่ครีมนี่มันแดงป่ะจ้า
มืดมือ จ้ามันแดง
มันแดงเนาะ
แม่ใส่ครีมที่เคยใส่มามันแดง
ไม่ได้จ้างกันเด้อค่ะบ่ให้มาบอกเอาใจเด้
อีหลี
ผู้บ่ถือก็บอกว่าบ่ถือเลยอีหลีเด้พี่น้องมันก็มีแบบบางคนเพิ่นบ่ได้แพ้ดอกแต่ว่าเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นคือจะใส่บ่ถือแล้วเสียเพิ่นก็หยุดเลยเสียก็มี
มันคันหนายุบยุบยุบขึ้นมาซั่นว่า
อืม แปลว่าเพิ่นก็จะบ่ถือบางคนก็แพ้ง่าย
คันอยู่อันนี้น่ะคันอึดเดียว
แต่
มือสองมือแล้วก็
เหมือนมันกัดบ่
อืม
เนาะ
มันคันอยู่วางนี่แหละ
มันเมนเด้ข้อยก็บ่รู้แต่ว่าขายมานี่สองปีแล้วก็ยังบ่มีลูกค้าท่านใดที่แบบว่าหยังก็ล่ะ แพ้หรือว่ามีผลกระทบไหมส่งมาบอกเราเลยเด้
โอ้ยมันก็คันนิดหน่อยนิดนิดนิด
อืมแต่ว่าคำว่าใส่บ่ถึงแต่มันยังใครเนาะมันบ่แพ้ใส่บ่ถือก็ไปแปลว่าบ่เห็นความแตกต่างแค่นั้นใส่บ่ถือ
ใส่ใส่มาแล้วมันก็นั่นไม่เป็นหยัง
อืม อันนี้สองชุดค่ะครบเลยเนาะของแถมกับให้น้ำคือเก่า
ค่ะ ค่ะ อยู่ในนั่นแหละแม่นบ่
โปรเดิมราคาเดิมค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนาเดเฮเตอร์จะขอกับบริษัทวันไหนให้เฮเตอร์มาเอาแถมให้อีกค่ะ
อีนางนั่นไปแล้ววะ
ขอบคุณนะคะ
อีนางนั่นได้แล้วไปแล้ววะ
มันดิ
ตา
โอ้มาเอาทำไมอีกล่ะ
มาเขากล้องให้แน่เนี่ยน่ะได้ใจน่ะ
แดด
นั่นน่ะหน้าเขาเปลี่ยนแปลงหลายๆ
บ่ได้ใส่
เนาะน่ะแล้วเนาะ
เออ
ค่ะอันนี้น่ะเด็ก
เพราะว่าหน้าเราหน้าเด็กน้อย
สะดุดตาอยู่เนี่ย เออ
บ่ได้ใส่
หน้า
มานั่งพี่
ดอกอันนี้นะ
หน้า
เฮา
เพิ่นมาซื้อให้เพิ่น
ยายเว้นอยากอยากเบิ่งรูปตอน
สุดนี่หมดแล้วไปเนี่ยสุดแรก
เบิร์แล้วจ้ะ
เบิดละ
หมดอีหลีเลยแมันบ้า
เบิร์แต่เซรั่มจ้ะ
อ๋อ
บ่ได้ใส่เปลือก
ยังอยู่ใส่อ่อม
ของเราก็เบิ้งหน้าเราแบบดีคุณอีหลีเด้พี่น้อง อืมว่าแม่นมาโทรมานัดกันจะทาแป้งเลยก่อนแล้วค่อยจะไปขายครีม <laughs> ว่าแมนเนี่ยค่ะแต่ว่าเราเสริมเห็นปุ๊บแล้วก็สะดุดตา
อันหนูโอนได้บ่จ้ะ
ได้จ้า เอายังไงนะค่ะเนี่ย กำไรน่ะให้ฟรีให้คนให้ยังก็ยังได้
นี่ เห็นบ่หน้าข่อยตอนไปเก็บเห็ดน้ำเจ้าน่ะเห็นบ่หั่น
น่ะมีรีวิวโอ้ยอีหลี
ทั้งแดงทั้งหยังพร้อม
บางรีวิวบางรีวิวเธอมา
อ่าตอนข่อยไปเก็บเห็ดน้ำเจ้าน่ะพุ่นน่ะ
โอ้อีหลี
อันน่ะ
แกในรูปก็รู้เลยว่ามันแดงอ่ะเนาะ
อ่า
ตะกี้ยัง
แล้วใส่ของเจ้ามาชุดหนึงแล้วนี่น่ะ
อื
ตะกี้ยังว่าเราอยู่เต้ากินแต่เหล่าธรรมดาเราได้แดงมา
ม บอจะว่าทรงที่นี่แล้วว่า อันนาใสแล้วแล้วลดหุ่นพร้อมนี่เนี่ยอยู่ในนี่ก็ว่าอ้วน
แม่
ว่าเป็นเป็นน้ำกล้องวัว
ไปหาหมอลำดู
โอ้ย
หมอลำดูนะเดี๋ยวนี้นะ
นี่ก็ไปนะตี้
แม่นคือ
โอ้แล้วขายดีเนี่ยแล้วขายดีเนาะ
แล้วไปหน้าห้านดูแล้วออกกำลังกายเก่ง
อีหลี ไปนะ
เราก็เลยหุ่นดี
ขอบคุณจ้า
อัน เลขบัญชีเนี่ยจ้ะ
นี่ครับ
กันยามมือแรงดี
เพราะ โดนๆเขาได้มาที่พ่อแม่นว่าเขาต้องใจมาขายครีมนี่เนี่ยเนี่ยแต่ว่าพี่น้องสิซื้อเสริมหรือว่าซื้อเสริมก็บ่ได้
มันหลาย
เอาตะกี้หนูยังบอกไว้ห่วงเจ้า
ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่า
เจ้ากินเหล้าไรบ่นาเจ้ายังแดง
พี่น้องซื้อดีเสริมก็สร้างเพิ่นหลายพี่น้องบ่ซื้อดีเสริมก็บ่ได้สร้างเพิ่นบ่ได้ขาดทุนบ่ได้กำไรหลายอย่างมากมายสินะคะ
แดงอีหลีแล้วค่ะ
ไปส่งใส่ตอนนี่จ้ะ
ไปบ้านจำแจ้งเพราะว่าจะเหมือบ้าน
เดี๋ยวนี้มัน คอยไปจุดเราก็ไปลอดทงไปเบิ่งนาแล้วก็
ปกติจะบ่ไปส่งได้มีแต่มาส่งบ้านนี่
นาพี่น้องก็ไปซื้อไว้ไปเลาะเบิ่งนา
ปกติ แถวในเมืองสิไก่เพิ่นนัดรับหรือว่า ส่งทางไปรษณีย์ไปเลยจ้ะ
ถ้ากันบอกกันอยู่แอะค่ะเราบ่ว่างมาส่งกันให้เราส่งไปรษณีย์มาจ้า
อันนี้พี่น้องป้องปายมาหากันดูกับมาได้อยากมาเล่นพร้อมนั่นล่ะค่ะ จุดหนึ่งของเรา
จ้า
นั่น
ว่าเป็นน้องเมื่อหรอบอก
นี่น้องผู้หนึ่ง
โอ้
นี่เพิ่นมาเอาให้เพิ่นเพิ่นบ่ว่างเลย ส่วนใหญ่สิ่งนั้น
ใส่
สบู่
เจ้าจะเห็นรถดอก
สบู่หนึ่งก้อน
ปิ้งขึ้นน่ะ
ผู้ใดของแม่
ไอ้
เจ้า
คอนบ่
ถอดรถ
ยังใส่เจ้าล้างตะหนาบ่หรือว่าเจะล้างตะหนาบ่
พี่สายยาความเหมือนนี่
จะบ่รู้
รถออกข้างให้แม่แน่
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอ่ะคิดกัน
แม่จะเอารถออก
มีบักตัวต้มมาตอน
ตัวต้ม เอามาตอนเราให้ไปเบิร์ดเดย์เราเราน้ำก้นในแม่ค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ ไปเก็บเห็ดเอ้ยบางรอบล่าสุดเนี่ยเนาะขอบคุณค่ะ
เออเออ
ตอนสิบบาท
ยายนั่นว่า
อ่าโอน
เปิดเทอมเออมีสองสุดบ่แม่จะเราคืนหมดแล้วนี่ไม่ได้เอามาเพื่อด้วย
อัน
อัน
ผู้ใดอีก
ไอ้เวียดชุดเดียวกับมีหลังไม่เพื่อชุดกับมีลิตรเพราะนั้นตัว
อืม นะเพิ่นสั่งไหม
สองสุด
แม่ยากับแม่นี่กับอีหลันไม่ปอจะตั้งอ่ะ
ก็ค่อยเอามาไหม เอามาดูอยู่ดอก
อืม
ไปสองสุดก็ให้ในมันดำไปส่งค่ะมื่อนี้อีกสองสุด มาแหกรถให้เพิ่นพาไปค้าไปขายนะคะงานแรกเนาะแต่ว่างานต่อไปก็ต้องหนักก็นี่เพื่อตัวว่าต้องหาเงินหนักก็นี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะแล้วพาไปเบิ่งรีวิวพร้อมมื้อนี้น่ะ รีวิวบ่ได้นัดแนะบ่ได้หยังเลยว่า
หน้าหนาวมันขาวอยู่ดีเนาะ
เพราะว่าเสริมไปเห็นเสริมก็ตกใจเลยว่าเอาเพิ่นใส่เหมือนแค่สุดเดียวมันคือหน้าขาวแบบ
ตกใจเลย
ขาวและเนียนอุ้ยลุยดีพร้อมเนาะ
ขนาดเหลืออยู่นี่เหลือเหลืออยู่
แล้วก็อีกคนนึงเคสนึงคือหน้าแดง
วัดรถบ่อยยังไง
อีกอัน อีกอันนึงก็คือเพิ่นน่ะอันหยังก็
ยันดิ
อัน หน้าแดงนะคะอีกเคสนึงปานนี้ใส่แล้วมันเซาแดงมันนะคะนั่นล่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะคะเสริมกับสิขายให้อีกอัน เมื่อรอบนี้เอาเดือนนี้ล่ะเดี๋ยวค่อยเว้าราคาไหมนะคะก็ยังโปรเก่านะคะสี่ร้อยเก้าสิบแถมกันแดดให้เด้อพี่น้องเด้อแถมกันแดดให้ค่ะมีกันแดดครีมเตครีมปรับสภาพแล้วก็สบู่เซรั่มนะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาท ถึงสิ้นเดือนนี้อีหลีได้ปะเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ อยากถ่ายให้เบิ่งซื่อๆบ่มีหยังค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้าสวัสดีครับ
พี่เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ